Rajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ. Parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, vikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne.
ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระศาสดา กราบเรียนพระเถรานุเถระที่เคารพและศรัทธาทุกท่าน ขอให้เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาจำเป็นต้องออกไปบรรยาย ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในเมือง ก่อนที่จะออกไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยตามคำนิมนต์ของผู้บริหารมหาวิทยาลัย อาตมาก็ยังมีเวลาประมาณ 15 นาที ที่จะมาพูดคุยกับญาติโยมสั้นๆ มันมีประเด็นเรื่องการที่จะมากล่าวว่า พระอรหันต์กลับชาติมาเกิดได้ แล้วก็พระอนาคามีกลับชาติมาเกิดได้ คนที่เป็นต้นคิดเรื่องการกลับชาติมาเกิดของพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์เนี่ย ก็ญาติโยมทั้งหลายอาจจะทราบศึกษามาบ้าง ก็คือเจ้าสำนักนะ ซึ่ง ท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ก็คือ ท่านสมณโพธิรักษ์ แห่งสำนักสันติอโศก ซึ่งปัจจุบันท่านก็ได้เสียชีวิตนะมรณภาพไปแล้วจะเรียกว่ามรณภาพหรือเสียชีวิตก็ไม่ทราบ แต่ก็ลูกศิษย์ก็เชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์นะ แล้วก็ท่าน เคยกล่าวว่าท่านจะกลับมาเกิดอีก ท่านประกาศตนเป็นพระอรหันต์แล้วก็ แต่จะกลับชาติมาเกิดอีก นะ แล้วก็ พระที่ให้สัมภาษณ์เมื่อ บรรยายเรื่องการที่จะกลับชาติมาเกิดของพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์ก็คือท่านพุทธสาวก ซึ่งลึกๆแล้วก็ถ้าศึกษาประวัติก็เป็นลูกศิษย์ของท่าน สมณโพธิรักษ์แห่งสันติอโศก ก็ต้องดูหัวนะจะดูหางก็ต้องดูหัวด้วย อาตมา เราเป็น คนที่ศึกษาอยู่ในระบบ ตัวอาตมาเองถึงแม้ว่า ความรู้ทางด้านภาษาบาลีเนี่ยเรียนประโยค3แต่ก็ไม่ได้ไปสอบ นะ สาเหตุที่ไม่ไปสอบเนี่ยเพราะว่าคิดว่าตอนนั้นเนี่ยตั้งใจจะสึก แล้วก็ไม่คิดว่าการที่จะมีความรู้ทางด้านภาษาบาลี เป็นมหาปริญญา นะก็จะเกิดประโยชน์ตอนนั้นก็อายุ ใกล้ๆจะ20นะเรียนประโยค3แต่ไม่ได้ไปสอบ ก็เลยไม่ได้เป็นมหาปริญญาแต่ก็มีความรู้ทางด้านภาษาบาลีอยู่บ้าง ก็ คำว่าอนาคามีเนี่ย อนาคมะเนี่ยแปลว่าไม่มาอีกอนะนี่แปลว่าไม่คมะแปลว่ามาอนาคมะแปลว่าไม่มา คามีเนี่ยพอเป็นสระอีใช่ไหม มันก็เป็นบุคคล บุคคลผู้ไม่กลับมาเกิดอีกนะก็แปลนะ ก็ เพื่อความเข้าใจแบบง่ายๆว่าอนาคมะ หรือว่าอนาคามีเนี่ย ก็แปลว่าบุคคลผู้ไม่กลับมาเกิดอีก เราจะไม่สามารถอธิบายได้ว่าการที่ผู้ปฏิบัติธรรมนะ จน บรรลุรูปฌานแล้วก็ไปเกิดเป็นพรหมในชั้นสุทธาวาส จะกลับมาเกิดอีกเนี่ยอาตมาศึกษาพระไตรปิฎก แล้วก็ไม่ใช่คุยไม่ใช่โม้ว่า อาตมานี่เป็นคนเดียวที่ เป็นเพียงพระไม่กี่รูปที่อ่านพระไตรปิฎกจบ นะถึง5 รอบนะ พระไตรปิฎกทั้งฉบับมหาจุฬาพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยเนี่ยอาตมาอ่านจบหนึ่งรอบนะ แล้วก็ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอาตมาอ่านจบไปแล้ว4 รอบ ไม่เคยมีประโยคไหนไม่เคยเจอประโยคไหนที่ว่าพระอนาคามีจะต้องกลับชาติมาเกิดอีก นะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอนะแปลว่าไม่คมะแปลว่ามา อนาคมะก็คืออนาคามีก็คือบุคคลผู้ไม่กลับมาเกิดอีก ในปัจจุบันมันก็มีคำสอนที่เพี้ยนๆไป ว่าพระอรหันต์เนี่ย นะมาเกิดอีกนะ บางคนนะอาตมาก็จะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะว่ามันจะ เป็นการ หมิ่นประมาทนะก็บอกว่าพระอรหันต์สามารถกลับชาติมาเกิดอีก บางคนเนี่ยก็บอกว่าพระพุทธเจ้ามาเข้าทรงนะ มีร่างทรงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยในปัจจุบันนะ บางคนเนี่ยไม่บอกว่าเป็นร่างทรงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเพียงแต่ว่าสามารถสื่อสารพูดคุยอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.ดุษฎีวัฒน์แก้วอินทร์นะ ระวังแขกจะตีหัวสักวัน ก็ บอกว่าเป็นสามารถสื่อสารกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ นะ มันจะสื่อสารกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างไร พระพุทธเจ้าบอกว่าตัวเองนั่งสมาธิแล้วก็ไปคุยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.ดุษฎีวัฒน์นี่ไม่ทราบว่าเห็นด้วยหรือเปล่า นะเป็นห่วงเหลือเกินนะ ก็อย่าให้เหมือนคุณไอเพชรทองก็แล้วกัน โยมเชื่อไหมว่า คนที่นั่งสมาธิ จนได้ฌานนี่สามารถพูดคุยสื่อสารกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าผมนี่เข้าสมาธิแล้วก็ไปคุยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนคุยกันนะ นั่งสนทนากันเลย แล้วก็ถาม มีการยิงคำถามมีการถามมีการตอบนะ ปุจฉาวิปัสสนากับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้แต่ปุจฉาวิปัสสนาแม้แต่สถานการณ์ของรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ย คือ อาตมาก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นเนี่ย เป็นอย่างไรนะเป็นอย่างไรหรือว่าท่านอาจจะสื่อสารได้จริง แต่สื่อสารไม่ได้จริงเราก็ไม่ทราบนะอาตมาก็ไม่ทราบจริงๆนะอาจารย์ดร.ดุษฎีวัฒน์ แต่อยากจะบอกว่า เท่าที่ศึกษาพระไตรปิฎกมาเนี่ย พระอริยบุคคลขั้นอนาคามีกับ พระอรหันต์นี่ไม่กลับชาติมาเกิดอีก มีใครบอกว่าเนี่ยเป็นผู้กลับชาติมาเกิดนะ เป็นพระพุทธเจ้าบ้างนะพระพุทธเจ้ามาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าองค์นั้นเป็นพระพุทธเจ้าองค์นี้ มีพระพุทธเจ้า28พระองค์เนี่ย มาเกิดเป็นองค์ใดองค์หนึ่งกลับชาติมาเกิดนะ อาตมาไม่เห็นด้วยนะ อาตมาถึงแม้ว่า จบแค่ปริญญาธรรม2ประโยคนะประโยค3ก็ไม่ได้สอบไม่ได้เป็นมหาปริญญาแต่ การศึกษาพระไตรปิฎกนี่มีความสำคัญว่า ศาสนาเนี่ยมันมีความผิดเพี้ยนอยู่แล้ว ในสมัยปัจจุบันคนก็ไปสนใจเรื่อง เดรัจฉานวิชา พระโดยส่วนใหญ่ก็พูดเทศเรื่องเดรัจฉานคาถาไม่ได้พูดเรื่องพระไตรปิฎกเลย ไปฟังพระเทศในสมัยปัจจุบันอาตมาก็เป็นพระ ที่ชอบฟังพระเทศนะถึงแม้ว่าอาตมาเป็นพระแต่อาตมาก็ชอบฟังพระเทศ พระในสมัยปัจจุบันเนี่ยเวลาเทศเนี่ย ไม่ได้ดูพระไตรปิฎกเลยไม่มีความรู้ทางด้านพระไตรปิฎกเลย เมื่อไม่มีความรู้ไม่ศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ยเวลามาเทศก็เทศแบบผิดผิดถูกถูกนะ ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรเรา ก็น่าเป็นห่วง สถานการณ์ของ พระพุทธศาสนาในปัจจุบัน เราโดนภัยจากข้างนอก มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว โยมก็จะเห็นอยู่อาตมาไปสนามบินดอนเมืองไปสนามบินสุวรรณภูมินะ มีแต่คลุมฮิญาบเต็มไปหมดเลยไปหน่วยงานราชการก็คลุมฮิญาบเต็มไปหมดเลยแล้วก็ ความจริงในสมัยปัจจุบันในศาสนาพุทธประชากรในประเทศไทยนี่เหลือแค่ 75% ที่นับถือพุทธศาสนา ที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยไม่ต่ำกว่า 10% เนี่ยเราหลอกตัวเองอยู่ ภายนอกศาสนาก็มีมากอยู่แล้ว เราก็ไม่มีการ มีมาตรการในการรับมือต่อสู้กับภายนอกศาสนา เพราะว่า เราเนี่ยพระสส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาที่มีการเลือกตั้งเนี่ย อาตมายังสงสัยว่าสมาชิกสภาสมาชิกวุฒิสภาที่มาครั้งนี้เนี่ยมีการเลือกตั้งอาตมาคิดว่ามีลูกตุกติกเยอะ นะมีลูกตุกติกคนที่เขารู้ มีลูกเล่นอะไรต่างๆก็สามารถที่จะได้เป็น สมาชิกวุฒิสภาได้ นะ ในสมัยปัจจุบันเราก็เห็นว่าอาตมากว่าจะเรียนจบปริญญาเอกนี่เกือบตาย นะเดี๋ยวนี้มีเงินไม่กี่ล้านก็สามารถซื้อใบปริญญาได้แล้ว ไอเราเรียนกว่าจะเขียน เรียนจบ coursework นะ ตั้งหลายวิชานะวิชาปรัชญาวิชารัฐศาสตร์ รัฐศาสตร์การเมืองวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะอาตมาเรียนจบการทูต วิชาภาษาอังกฤษวิชาภาษารัสเซียนะ วิชาปรัชญาตะวันออกวิชาปรัชญาตะวันตกเรียนทั้งหมดนี่12วิชา แล้วพอจบ coursework แล้วเนี่ยก็ต้องเขียนวิทยานิพนธ์ไม่ต่ำกว่า450หน้ากว่าจะจบปริญญาเอกนี่เกือบตาย แต่เดี๋ยวนี้นี่คนเนี่ยพอมีเงินก็ไปซื้อใบปริญญากัน ก็เราไม่พูดเรื่องนั้นนะ แต่ว่ามันก็แปลกๆการได้มาของวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ ดูแลพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติ นะ มีใครบ้างที่สามารถ แอนอกของตัวเองนะ อย่างองอาจและสาภาเผยว่าตัวเองเนี่ย เข้ามาทำงานเป็นตัวแทนของประชาชนเข้ามารักษาผลประโยชน์ของคนไทยที่นับถือพุทธศาสนา 80% เราอย่าหลอกตัวเองเลยว่านับถือศาสนาพุทธนี่ 95% ขี้อกทั้งเพอยู่ อาตมาไม่เชื่อว่าศาสนาพุทธในปัจจุบันเนี่ยมีประชากรเนี่ย ไม่ถึง 80% ที่นับถือพุทธศาสนา เราประมาทมากนะ ภัยนอกศาสนาก็รุนแรงอยู่แล้ว แต่ภัยในศาสนาที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจากความโง่ความไม่รู้ นะ เป็นพุทธศาสนิกชนแต่ก็ไม่เข้าใจในพระไตรปิฎกแล้วก็ไปเทศสุ่มสี่สุ่มห้านะ ไม่ดูตามาตาเรือนะเทศตามใจอยากไม่ได้ อ้างอิงความจริงตามพระไตรปิฎกนะความจริงทางคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาไม่อ้างอิงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่แล้วพระอนาคามีคือบุคคลผู้ไม่กลับมาเกิดอีกนะ ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรเกิดเป็น นะ เป็นมนุษย์ นะชาติไหนผิวพรรณอย่างไรนะวรรณะใดก็แล้วแต่ไม่กลับชาติมาเกิดอีกแล้ว เพราะว่าอนะนี่แปลว่าไม่คมะแปลว่ามาอนาคมะคือไม่มา not come อ่ะเอาแปลง่ายๆก็อนะก็คือ not นะคมะก็คือคำคมะตัว com เนี่ย come นะ ก็คือคำอนาคมะคือผู้ไม่กลับมาเกิดอีกอย่าไปแสดงธรรมให้ญาติโยมไขว้เขว แล้วเราเดี๋ยวนี้เนี่ยเราไปแสดงธรรมอะไรต่างๆญาติโยมก็ไม่ศึกษาแล้วก็ ไปเชื่อนะไปเชื่อ แทนที่จะศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดี๋ยวนี้มีบางสำนักบอกว่าถ้าเรียนพระไตรปิฎกแล้วร่างกายนี่ผิวจะเหลืองตกลงว่าจะเป็นคนผิวเหลืองไม่ต้องมากหรอกโยม ผิวจะเป็นอย่างนั้นผิวจะเป็นอย่างนี้ตกลงว่าเรียนพระไตรปิฎกเพื่อให้ผิวเหลืองหลังจากตายตายไปแล้วไม่ต้องไปสนใจเอาไปเผาผี เอาผีไปเผายกขึ้นเมรุเลย อย่างอาตมาตายนี่ไม่ต้องจัดงานศพอ่ะ สวดคืนเดียวพรุ่งนี้เผาเลย ไอ้นี่มันต้องมาอธิบายเนี่ยอานิสงส์จากการท่องพระไตรปิฎกอานิสงส์จากการศึกษา พุทธวจนะอานิสงส์จากการเรียนโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็มีลัทธิแบบเพี้ยนๆบ้าๆบอๆในประเทศไทยนี้เต็มไปหมดเลย แค่ศาสนาเนี่ยถูกทำลายจากคนนอกศาสนามันก็หนักอยู่แล้ว แล้วนี่เรามาทำลายด้วยการที่ว่า รู้เท่าไม่ถึงการไม่ศึกษาพระไตรปิฎกไม่ศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนให้พวกที่ศึกษาก็บ้าๆบอๆ บอกว่าถ้าต้อง อะไรอ่ะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตายแล้วผิวจะเหลือง ร่างกายจะหอมหอมบ้าอะไรเนี่ยวางไว้สัก3 วันก็เน่าแล้ว เราศึกษาพระไตรปิฎกเรานำเอามาปฏิบัติแล้วก็ดูซิว่า นะ อย่าไปยึดพระองค์นั้นอย่าไปยึดพระองค์นี้พระจาตรีไม่ต้องมายึดหรอก ยึดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือ พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ พระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกพระวินัยปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์ พระสุตตันตปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์พระอภิธรรมปิฎก 42,000 พระธรรมขันธ์รวมเป็น 84,000 นี่คือหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็วันนี้ก็มาพูดสั้นๆนะ ให้ญาติโยมทั้งหลายเข้าใจว่าคำว่าอนาคามีนี่แปลว่าอะไร อย่าไปหลงเชื่อ ให้ศึกษาแล้วก็ปฏิบัตินะ ปริยัติหนึ่งก็คือการเรียน นี่เป็นหลักของการที่จะรักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้ หนึ่งปริยัติ ก็คือการเรียนพระไตรปิฎก สองปฏิบัติก็คือการปฏิบัตินะศีลสมาธิปัญญา นะ สามก็คือ ปฏิเวทะปเวทะก็คือการได้รับผลจากการปฏิบัตินั้น นี่คือหน้าที่ของเรา และหน้าที่ของพระก็มีแค่สองอย่างเท่านั้นหนึ่งกันถาธุระ กันถาธุระไม่ใช่เรียนมหาจุฬาไม่ใช่เรียนมหามกุฏไม่ใช่ไปเรียน ทางโลกแต่เรียนทางโลกมันก็มีความรู้เยอะนะ ให้ความรู้เยอะนะเพราะอาตมาเองก็เนี่ยเรียนทางโลกอยู่เนี่ยโยมเห็นไหมเรียนอะไร ถ้าโยมอ่านทันก็อ่านเอาเองก็แล้วกันนะ การเรียนทางโลกมันก็มีประโยชน์นะ เนี่ยโยมเห็นไหมอาตมากำลังอ่านหนังสืออยู่เนี่ย เดี๋ยวให้ดูโยมดู เห็นไหม ประวัติศาสตร์ กฎหมายไทยและระบบกฎหมายหลักนะ เนี่ยหนังสือก็กองอยู่เป็นกองเลยเนี่ยโยมเห็นไหม เนี่ยโยมเห็นไหม คือการเรียนทางโลกมันก็มีคุณประโยชน์มาก ถ้าเราไม่เรียนก็ไม่รู้นะอาตมาพออ่านหนังสือโอ้ มีอะไรอีกมากในโลกนี้ที่เรายังไม่รู้นี่แค่อ่านเล่มเดียวในความรู้เราได้มากมายขนาดนี้เลย ถ้าเราอ่านเป็นร้อยเล่มพันเล่มเนี่ยเท่าไหร่ นะแล้วอาตมาเป็นคนชอบอ่านหนังสือ เป็นหนอนหนังสือก็เรียกว่าเป็นหนอนหนังสือ ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยเราควรที่จะศึกษา พระไตรปิฎกก็คือยึด กันถาธุระ คำว่ากันถาธุระเนี่ยไม่ใช่แค่ นะ ไม่ใช่แค่การเรียน ครับ ไม่ใช่แค่การเรียนทางโลก หรือว่าการเรียนทางธรรมเพียงอย่างเดียว นะ เรียนทางโลกก็เรียนไปเรียนทางธรรมก็เรียนไปแต่อย่าลืมเรียนพระไตรปิฎกด้วย เรียนบาลีก็เรียนไปแต่อย่าลืมเรียนพระไตรปิฎกด้วยก็แล้วกัน นะกันตธุระสองก็คือวิปัสสนาธุระ พวกเราปฏิบัติวิปัสสนาไหม ทั้งสมถ ภาวนาแล้วก็วิปัสสนาภาวนาทั้งสองอย่างนี้ก็ต้อง ศึกษานะทำหน้าที่ของตนให้ดี หน้าที่สองอย่างนี้กันตธุระวิปัสสนาธุระ ก็ขอเจริญพรขอบคุณโยมสุชาดาที่เข้ามาฟังเข้ามาชม โยมขวัญจันทร์กองทองนะโยม ชื่ออะไรโยมเทศรุ่งอรุณกระแตนะ แล้วก็โยมทวีคงนอกนะสายน้ำวิรุณ โยมสำอางนะสำอาง คงเจริญนะศิริรัตน์ได้อัมปาและอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.ดุษฎีวัดแก้วอินผู้หนักแน่นในการรักษาพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนจากเวียดนาม บาลิกนะ แล้วก็โยมบุญเลิศบุญตันนะโยมบุญเลิศต้นทอง เป็นพิมลรัตติไตรรัตน์ โยมวันซ่านะ นนทภา ก็หลายคนเข้ามาชมโยมเสรีภูสวรรค์ บ้านสวนอันดารินนี่น่าจะมาจากพระจังหวัดเลยหรือเปล่าไม่ทราบนะชาติไทยเมืองพุทธ ก็ขอจบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ให้เราเข้าใจว่าคำว่าอนาคามีอนะแปลว่าไม่มานะอนะแปลว่าไม่คัมะแปลว่ามา อนาคามีก็คือผู้คนผู้ไม่กลับมาเกิดอีกนะ ก็แล้วก็พระอรหันต์ก็ไม่กลับชาติมาเกิดอีก มีใครไปแอบอ้างว่ากำลังคุยกับพระอรหันต์หรือว่าลูกผมเนี่ยเป็นพระอรหันต์มาเกิดนะ โยมอย่าไปเชื่อ นะแสดงว่าไม่มีหลักการไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา นมัสการครับเมื่อวานไม่แวะมาคณะ14โอเสียดายนะเดี๋ยวก็ไปโอกาสหน้าก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปพอดีไปเยี่ยมอาจารย์ของตัวเอง พระพรหมสิทธิพระเดชพระคุณพระพรหมสิทธิ์ แล้วก็ไปเยี่ยมเพื่อนสองรูป ก็คือเจ้าคุณสังคมแล้วก็เจ้าคุณบุญเทิด เป็นเพื่อนที่เรียนรุ่นพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่น41ด้วยกัน นะปฏิบัติธรรมด้วยกันที่แคมป์สนปฏิบัติธรรมด้วยกันที่วัด อัมพวันสิงห์บุรีปฏิบัติธรรมด้วยกันที่จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ปฏิบัติธรรมด้วยกันที่พุทธมณฑลนะ แล้วก็เรียนด้วยกันทั้ง4 ปีก็คิดถึงเพื่อน ก็ไปเยี่ยมเพื่อน ก็ขอจบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และคุณงามความดีทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมมาทุกภพทุกชาติ จงเป็นพลวปัจจัยท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติจงบรรลุมรรคสี่ผลสี่และพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เถิดขอเจริญพร
Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ, parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, vikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne.